สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้เรากำลังจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นะผมที่บ้านลูกค้า ที่กรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทาง มาเส้นดอนเมืองนะครับ ก็นี่เป็นเที่ยวที่2นะครับผม เดี๋ยวก็เราจะไปดูกันนะครับผมว่าเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับ
เด้อ ธรรมดานะ
หนักมาก
โคตร
วางได้มันสบายแล้ว
เบากว่านี้อีก
เบาที่สุดศึกษาของต่ำเลย
ครับผมตอนนี้เราก็ขนของขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของกันที่ร้านนะครับผมว่า วันนี้เราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับผม ครับผมตอนนี้ของก็ถึงร้านที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ใบแรกเรา เป็นตู้โชว์ไม้สักนะครับผม นี่ขนาด2เมตรคูณ2เมตรนะครับผม2ถอดนะครับผม ตัวนี้เป็นลายนกยุงนะครับ อันนี้เรา เอามาเข้าร้านก่อนนะครับผมโหหนักมากนะครับผมนี่ตรงนี้ที่จริงต้องทำความสะอาดก่อนนะผมแต่เขาชิ้นงานหนักก็เลยครับก็เลยเอามา เข้าในร้านเลย อันนี้เป็น2ถอด แล้วก็ บานประตูนี่เปิดได้2ข้างนะผมเป็นลายนกยุงนะครับผมนี่ชิ้นแรกของเรา เดี๋ยวเราไปดูชิ้นต่อไปกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นชิ้นที่2นะผมที่เราได้มา อันนี้เป็น เคาน์เตอร์นะผมเป็นเคาน์เตอร์ เก็บไวน์นะผม ลูกค้าเขาเอาไปแล้วนะครับ เรามาดูของที่เหลือวันนี้นะผม ก็ที่เอาไปแล้วก็มีตู้โชว์แล้วก็ เคาน์เตอร์นะผมที่เก็บไวน์นะผมที่ตะกี้ที่ขึ้นรถกระบะไปนะครับ ชิ้นต่อมาก็เป็นตู้นะผมตู้ไม้สักเรา ตู้ไม้สักปกตินะผมเป็นไม้เก่านี่ อันนี้ก็ไม้ก็ไม่ได้อายุมากเท่าไหร่นะครับผมตรงนี้ก็ เห็นว่า เจ้าของเดิมเขาบอกว่าซื้อมาแพงมากนะผม <laughs> แต่พอเวลาขายเนี่ยราคาก็ลดหลั่นตามสภาพผมเนี่ยสภาพก็คือ นี่ครับผมที่กุญแจแตกนะผมแล้วก็ข้างใน เราก็ต้องเอามาทำใหม่ ต่อมาก็เป็น เขาเรียกว่าแหย่งนะผมไม่ใช่โซฟานะผมแต่ก็คือเป็นชนิดของโซฟาชนิดหนึ่งนะครับผมแต่เป็นแหย่งเขาเรียกไม้สักเขาเรียกว่าแหย่งนะผมมีแหย่งแหย่งหลังช้างกับแหย่งขาตรงอย่างนี้นะผม หลังช้างก็จะเป็นขาตัววีนะผมตัววี นี่เป็นไม้สัก แกะสลักนะครับ ต่อมาเป็นชุดรับแขก ชุดรับแขกเนี่ยครับชุดรับแขก ชุดรับแขกอันนี้น่าจะเป็นชุดรับแขก7ชิ้นนะผม7ชิ้นงาน ตัวยาวเขาอยู่ตัวนี้คือนี่คือตัวยาวของเขานะครับ งานบ้านนี้คือช่างเดียวกันหมดนะผมเป็นงานช่างเดียวกันหมดงานแกะสลัก ช่างเดียวกันนี่ก็เป็นเก้าอี้นะผมนี่ เก้าอี้4ตัว แล้วก็ที่ส่งไปรอบเย็นนี่ก็คือตู้โชว์2 เมตรคูณ2 เมตรลายนกยุงแล้วก็ ที่เก็บไวน์นะผมที่เก็บ เครื่องดื่มนะครับเป็นไม้สัก และที่ส่งไปเมื่อ สักครู่นี้นะผมครับผมก็ วันนี้ก็ รับซื้อนะผมชิ้นงานก็จะมีที่ได้มาเป็นตู้โชว์1ใบ ที่เก็บเครื่องดื่ม1ใบแล้วก็ตู้ เก็บเสื้อผ้า แย่งหนึ่งนะผมแล้วก็ชุดรับแขก7ชิ้นแล้วก็เก้าอี้4ตัวครับผมวันนี้ ก็รับซื้อตั้งแต่มีปทุมแล้วก็กรุงเทพนะผม2รอบ ครับผม ก็ลูกค้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม้นะผมที่อยากจะขายนะผมเป็นแนวสไตล์แบบนี้นะผมหรือไม้ชนิดที่มีค่าอื่นๆนะผมก็ติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้นะผมติดต่อได้ตลอดนะครับ นี่ ราคาพูดคุยกันได้นะผมนี่ ก็มีบริการรับซื้อทั่วประเทศนะผมแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนะผมก็ เข้ามา เยี่ยมชมสินค้า เฟอร์นิเจอร์นะผมไม้เก่าได้ ตลอด 24 ชั่วโมงนะผมร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีคลอง10หนองเสือนะครับ ครับผมก็ก่อนจะจบ คลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ สวัสดีครับ